โอ้ ว้าว อ่ะก็ได้กูบีโร่ไปเลย อืม อ่ะจัดไปดิ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อืมอย่าเพิ่งเลือก
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว
โอ้ยเอาไงดี อืมเท่าที่ดูเนี่ยนะ กู อารามครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก เหลืออีกสิบวินาที
อือหือ มา ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมนะชิปหายกันทั่วหน้าครับผม นะชิปหายกันทั่วหน้า <sighs> กูจะล็อกใครดี
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
กูจะล็อกใครดีเพื่อนตอบกูหน่อยที่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เฮ้ย
โอ้ย
ฉันดูแลตัวเองได้
โอ้ โห อ่ะกิกซี่เพิ่งมา อืมกูจะแตกแล้วมั้งเนี่ยเพิ่งจะมาเหรอ เพิ่งจะมาเลยเพื่อน
ขอโทษนะ
ไม่ต้องมาขอโทษกู
ลมโหมกระหน่ำ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อือ
พลังแห่งสัตว์ป่า
สัตว์ป่าอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ชื้อไปเนอะเดี๋ยวเป็น ดิจิตอลหน่อยดิจิตอลหน่อย
พวกแกทั้งหมดคือเหยื่อของฉัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ครับผม
ไม่มีอะไรมารั้งฉันได้หรอก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันเน้นตรงกลางอ่ะ
First blood.
มันเน้นตรงกลางอ่ะขอมีเลี้ยวสีนะกูเลี้ยวสีกูจะ จับมึงเลยแวน ขอแรงไม่โอ้โหแม่งมาถึงนี่เลยเว้ย
Dragon and Slayer appeared.
เออแต่ก็แรงนะแต่ก็แรงนะแต่ก็แรงนะแรงอยู่แรงอยู่กูต้องกันให้ได้ใช่ไหมอ่าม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 าประกันมากันมากัน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อืม
พลังแห่งสัตว์ป่า
พลังแห่งสัตว์ป่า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 ไปไหนป่า <laughs> กูไปก่อนดีไหม
ล็อกเป้า
ขอกลับก่อน
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
เฮ้ยอย่านะ
An ally has been defeated.
โจมตี
ทุกอย่างมันช่าง แปลกไปหมด
An ally has been defeated.
Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated.
โอเค ไม่ได้อะได้ไหม
Double kill.
เอ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ย ฉันดูแลตัวเองได้
ดูแลตัวเองได้ดูแลกูก่อนเถอะตอนนี้ไม่ไหวแล้ว อืม
ปลดปล่อยสัตว์ร้าย
รอก่อนกูรอก่อนกูรอแวนก่อน
skill ultimate ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แวนมายังแมวแวนมายัง แวนแวน ไป ไป ไอ้เหี้ยไปเอ ได้แม่งไม่เข้าแม่งไม่เข้าโอ้ตายแล้วแม่งไม่เข้าโอ้ตายตายกูตายกูตายไม่เข้าไอ้เหี้ยไม่เข้า
รวมตัว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อือหือ
Onslaught.
ขอโทษด้วย
You have been defeated.
สัตว์เลี้ยงของฉัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon has been defeated.
มาเริ่มการล่ากันเถอะ
Bloodbath!
โอเค
Your team has destroyed a tower. Double kill!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พวกแกทั้งหมดคือเหยื่อของฉัน
เหยื่อของฉันใช่ใช่กูอาจจะเป็นเหยื่อมัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่ะไปไปไป ไปไปไปยิงหน่อยยิงหน่อยเออยิงหน่อยยิงหน่อยเออยิงเข้าไปนั่นแหละเออเอาเน้นป้อมครับมาเน้นคิวเน้นป้อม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 ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
Has destroyed.
อู้อู้ต่อเลยเพื่อนต่อเลยอู้อู้
You have been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill!
ขอโทษด้วย ศัตรูเลนมังกรกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเพื่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถูกโจมตีโอเค
Legendary!
ดีมาก
Your tower has been destroyed.
มาเริ่มการล่ากันเถอะ
Double kill!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี โจมตี นาตายา
ครับ เจ๋งสัตว์ป่าอย่าเข้ามานะ
Enemy ultimate!
เข้ามานะเข้ามาก็ไม่เข้าเออตาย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 มึงตายมึงตายมึงตาย
Your tower has been destroyed.
เอ้ย
Shut down!
ได้อยู่ได้อยู่
An enemy has been
ได้ อยู่
สวย
defeated.
แต่กลับบ้านก่อนนะเพื่อนนะกลับบ้านก่อนไม่ไหวจริงๆ
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน โจมตีป้อมศัตรูเลย
มา
ปลดปล่อยสัตว์ร้าย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อืม Dark Slayer เหรอโอเคโอเคโอ้โหแวนว่ะแวนว่ะ
ทุกอย่างมันช่าง
แปลกไปหมด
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 โจมตี
เอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากอ่ามาจ้ามาใจมาไหมมาจ้า
An enemy has been An enemy has been
ยอดเยี่ยมเหลือเกิน
ดีมาก
defeated.
อ่าแหวนแหวนอาชืบอาชืบ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อาชืบ อ่ะเฮ้ยให้เลือกให้เลือกให้เลือกเอาตัวไหนดีเอ่ย <laughs> ฝากให้เลือกเลยมึงจะเอา mage มึงจะเอาเฟรี่มึงจะเอาอะไร มึงจะเอาอะไรกับกู ตึงตึงตึงอ่าไปละกูใส่ละกูใส่สดกูใส่สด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 
Legendary!
ลุยกันก่อนลุยกันก่อน
Your team has destroyed a tower.
อะไรอะอะไรเพื่อน อะไรเพื่อน
คือเหยื่อของฉัน
คือเหยื่อของฉันเหยื่อใครไม่ทราบไม่ทราบว่าเหยื่อใครนั่นแน่ไม่ให้ไปกูไม่ให้ไป ไม่ให้ไปโว้ยไม่ให้ไปโอ้โห
An ally has been defeated.
สามลุมหนึ่งกูจะไหว ไหมเนี่ย
You have been defeated.
ไม่ไม่พอ
Legendary!
มาแต่ว่าเราก็โอเคครับผม
ไม่มีอะไรมารั้งฉัน ได้หรอก
Dragon has been defeated.
ผมเน้น ผมเน้นเอ้ย
อิกดราซิลให้พลังแก่พวกเรา
Legendary!
โจมตี
Dragon and Slayer have evolved.
ครับผม คุณโจมตีใครอะตอนนี้
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อ้า ว
ฉันดูแลตัวเองได้
เพื่อนรอกูด้วยเพื่อนเพื่อนรอกูด้วยเพื่อน รอกูด้วยอะไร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 
Legendary! Enemy onslaught.
อะไรใส่ไปสดส
Shut down.
ดใส่ไปสดสดอ่ามาจ้าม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 า
Nice assisting.
มามาสิมึงมาสิมึงมาสิมึงไม่ออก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 เหรอฮะมึงไม่ออกมันจะบ่อเหรอฮะ
Legendary!
ป้อมอ่ะเขาจะไปป้อมอ่ะยิงป้อมเข้าไปเลยยิงป้อมเข้าไป ถูกต้องเอ
Your team has destroyed a tower.
อ ยิงป้อมเข้าไป คิวเลนนี่จะคิวอย่างเดียวเลย
Legendary!
สมชื่อคิวเลน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เก่งมากๆเอ้ยขอขอเลือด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 
Your team has destroyed a tower.
ขอเลือดขอเลือด
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ทุกอย่างมันช่าง
ขอเลือดนะขอเลือดนะแปลกไปหมด มึงเจ้ากูละไม่อายรู้ทันนั่นเรา ultimate พร้อมแล้ว
ถอย
ultimate พร้อมแล้ว
ฉันขอ buff skill ultimate พร้อมแล้ว
อาจัดสิครับจัดไปเลย อะไรอะอะไรอะ
An enemy has been defeated.
แต่ก็แตกสิครับแตกกูก็แตกสิอะชัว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 
You have been defeated.
อืม
Legendary!
เออ
Enemy double kill!
Nice assist.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอ้ย ชี้หายแล้วชี้หายแล้ว ชี้หายแล้วครับผม
มาเริ่มการล่ากันเถอะ
มาเริ่มการล่า
Dark Slayer has been defeated.
กู ว่าแล้ว มึงต้องเอาจริงด้วย ไม่ไหวเลยนะ อยู่ไหนอยู่ไหน เอลันดอร์
ปลดปล่อยสัตว์ร้าย
ปลดปล่อยเยี่ยงไร คิกซี่เป็นแท้งเหรอ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อืมรอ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 
โจมตี
ไป
An enemy has been defeated.
ไป ไปไปแล้ว carry ไปก็ไม่มีอะไรต้องกล
ป้อมัเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ว carry ไปก็ไม่อะไรต้องกลัว อ่ารักเหลือเกินแวนเนี่ยลูกรัก จริง
โจมตี
Your tower has been destroyed.
ๆไปฆ่ามันซะ ไปฆ่ามันซะ ไปฆ่ามันซะหนุ่ม
รวมตัว
รวมตัวกันให้หมด อ่าอ่าอ่าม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 า ตีเลยตีเลยป้อมป้อมไอ้สัตว์ป้อมยิงป้อมยิงป้อมไอ้เหี้ยยิงป้อมยิงป้อมเอ
Your team has destroyed a tower.
อ จับให้เธอ อ่ะอ่ะเอาโอเค
You have been defeated.
เฮ้ย โอ้ย ใช่ครับผมโอ้โหมันม้วนม้วน มันม้วนม้วน
Onslaught.
มันอย่างม้วน เอ้ยมันม้ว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 นเหลือเกิน ม้วนเหลือเกินเฮ้ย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 นาตายา
An enemy has been defeated.
นาตายา นาตายา
Your tower has been destroyed.
เคลียร์ creep เลนมังกรที
อิกดราซิลให้พลังแก่พวกเรา
ได้เลยเพื่อน ได้เลยเพื่อน ได้เลยเพื่อนจัดไปดี อ่ะให้คีเลนเอาตังเอาตัง เน้นมาจ้าอยู่แถวนี้ปูอยู่นู่นโอเคไปละไปละ
โจมตี Abyssal Dragon
เฮ้ย
ครับผม
ฉันดูแลตัวเองได้
ยังไม่เอาใช่ไหม
รวมตัวโจมตี Abyssal Dragon
เอา
An enemy has been defeated.
โอเค ได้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 อยู่สิบสองนาทีแล้ว ใครมานี่กูจะล็อกให้หมดล็อกทุกคน
Dragon has been defeated.
สุดยอด
กูจะรอแวนคนเดียว กูจะรอแวนคนเดียวแวนอยู่ไหน แวนอยู่ไหนจ๊ะแวนอยู่ไหน อยู่ไหนอะแวนอืมไอตาอันแน่อยู่แถวนั้นเหรออยู่แถวนั้นเหรอ
ไม่มีอะไรมารั้งฉันได้หรอก ลุย
โอ้ยอย่าอย่าเข้ามา อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
ขอแรงหน่อย
กูสาถ่วงห้าชั้นบนนะมึงบนอ่ะไปตีทีบนอ่ะด้านบนอ่ะไปตี เออ
Your team has destroyed a tower.
อ่าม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 าตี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 เอ้ยเด็กด
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ีไปกันหม ด
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
ใจเย็นเย็น
An ally has been
ถอย
ใจเย็นเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
defeated.
ที่จริงอย่าจับแวนนะจับเอรันดอร์ก็ได้ ปาแวนเข้า คิกซี่เนี่ยอ่ะอ่ะไม่โดนนะเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าแวนแวนแวนเอ้ยโอเคโอเคโอเค
An enemy has been defeated.
อันแน่ดัตยาไม่เหลือ
Dominating.
ไม่เหลือ ฟื้นต่อสิครับอุ้ยแรงแรงแรง ไปไปไป
Double kill.
โจมตีไม่อยากจะเชื่อ
เชื่อเหอะ ชนะสักทีเหอะ ใจเย็นก่อน
skill ultimate รวมตัวยังไม่พร้อม
ใจเย็นเย็น ใจเย็นเพื่อนๆนะใจเย็นนะเพื่อนนะ
Legendary!
เฮ้ยมึงเก่งเกินอะคิวเลนมึงเก่งเกิน
Aced!
ตุก ดักตุ๋ยในตำนาน
เฮ้ย
Double kill!
ฉันดูแลตัวเองได้
โหดเกิน
เฮ้เฮ้เฮ้เพื่อนเพื่อนเก่งเกินไปแล้ว
Shut down!
เพื่อนเก่งกันไปแล้วเพื่อน เพราะงั้น ชูก้าชูก้าลูน คลิปนายฉันขอแล้วนะ
ทุกอย่างมันช่าง แปลกไปหมด
แปลกไปหมด
ขอโทษนะ
ครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ อะไรอ่ะ
Infinite Slayer has appeared.
มึงจะอะไร
Prepare for the
มึงจะอะไรมึงจะอะไรไปให้หม
An enemy has been defeated.
ด มึงไปให้หมด ไปให้หมดนั่นแหละ
An enemy has been defeated.
ใส่ให้หมดอย่าให้เหลือ
Ultimate.
ถูกต้องนะคะ กูไม่ไหวแล้ว โอ้ตายห่าแล้วกู
รวมตัว
พวกแกทั้งหมดคือเหยื่อของฉัน
เหยื่อของฉัน อ่ะเอาตายเอาตายเอาให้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 ตายกูจะล็อกใครกูล็อกกูก็
Onslaught.
ล็อกไอ้สัตว์
An ally. Victory!
เนี่ยตอนที่ผมดูเนี่ย จะมาดูการสรุปเป็นยังไงผมว่าคิวเลนอ่ะอันดับ นะ คิวเลนอันดับหนึ่งผมก็พยายามจะจะรวมนะ แต่อีกฝั่งเหมือนจะเอา object ให้ได้อะนะ มา เฮ้ยอย่าค้างอย่าค้างเออ นะอันดับสี่ คิวเลนอันดับหนึ่งอยู่แล้วท่านผู้ชมครับนั่นไงว่าอะไรอันดับหนึ่งเป็นคิวเลน assist คูสิบหกเลยนะ โอเคผมมาดูกันผมอันโอ้โหยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ kill นะฮะแล้วก็ตายเยอะสุดก็ได้ผมผมแหละผมต้องเป็นคนแทงนะครับผมแล้วก็ assist คิกซี่กับลำนี้พอพอกันเลยนะ assist เนี่ย item ก็มานี้นะครับผมนะคิวเลนนี่คือจะจ้องเล่นท่าเดียวครับผม ส่วนรายละเอียดผมก็คือคิวเลน damage เยอะสุดครับผมนะแล้วก็ แทงเยอะสุดก็น่าจะเป็นผมนั่นเองครับผมอารัมนั่นเองครับผมแล้วก็ assist เยอะสุดนะครับผมเป็นคิวเลนนะครับผม teamfight นะคิวเลนเยอะสุดคือแบบ ไม่รู้ละกูใส่เข้าไปสุดเลยนะฮะส่วนอีกฝั่งเนี่ยก็คือ damage เยอะสุดก็น่าจะเป็นแวนนะครับผมนะส่วน แทงครับผมก็ได้เป็นเอ่อดอเลียกับนาตยาคือพอๆกันเลยนะครับผมนะแล้วก็ teamfight เนี่ยรู้สึกเป็นเอ่อแวนแวนกับดอเลียพอกันเลยนะครับผม นะก็คือดูเนี่ยแวนน่าจะ kill เยอะสุดแต่คิวเลน มึงมึง professional มากอ่ะมึงมาแบบเต็มที่เลยนะครับ <laughs> นะยี่สิบสี่นะใช่ไหมนะ อย่าคิวเลนแบบมึงกับบ่นว่ามึงรีบจบสักทีหนึ่งเหอะนะ มึงงั้นเดี๋ยวแม่งก็ไม่จบกันนะครับผมประมาณนี้ผมสามสิบเก้าต่อสิบเก้านะครับผมนะส่วนผม kill ได้ kill หนึ่งมันต้องต้อง kill หนึ่งอ่ะเพราะผมเป็นคนแท้งไงนะผมแต่ไอเลนดอร์ผมผมอยากตินิดหนึ่งไอเลนดอร์เนี่ยคือ คือผมเห็นนะคือแทนที่มันจะไปตี creep ใช่ไหมแล้วก็ดันดันป้อมใช่ไหมมันไม่ดันอ่ะมัน มันทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ นะแทนที่จะดันป้อมบนอ่ะไม่เอาอ่ะมันแบบเหมือนมันมันกำลังลอยสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่พอคิวเลน ปะเขาเรียกว่าคิวเลนแบบให้รีบปุ๊บแม่งไปปั๊บเลยนะครับผมนะตามนี้ผมก็คิวเลนถือว่า เอ็ม วี พี ก็สมควรละนะครับผมนะโอเคผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยผมสำหรับ part นี้น้องอารัมน่ารักที่สุดนะครับผมลาไปครับผมสวัสดีครับ บาย